ร้อยสวาทในเรือนใจ ตอนที่สาม บุษยาพบว่าระออมารออยู่ก่อนแล้ว พี่ไม่คิดเลยนะบุตรว่าคุณเปจะหักหลัง เขาตามใจคุณแม่เขาค่ะยังไงบุตรรู้เขาไม่มีวันรักแม่นั่นได้หัวใจของเขาเป็นของบุตรนะคะ ให้มันจริงก็ดี งานนี้สนุกล่ะ พี่ออมีแผนนะคะ บุษยาถามตรงๆ เมื่อเดินไปยังรถตู้ของรีสอร์ท มีสิ รับรองทุกอย่างเป็นไปตามที่บุตรต้องการ บุตรขอบคุณพี่ระออมากนะคะ ให้บุตรได้คุณเปสวัยกลับมาเถอะค่ะบุตรจะตอบแทนบุญคุณพี่ระออจนเป็นที่พอใจ แม้ไม่ต้องหรอกนะคะ พี่ก็แค่อยากจะช่วยให้บุตรได้สมหวัง คนเราดีกันนะคะ ใครจะอิจฉาตาร้อนคนที่ดีกันได้ยังไงล่ะคะ ยังไงก็เถอะค่ะบุตรตอบแทนคุณพี่ระออแน่นอนวางใจเถอะค่ะ พี่ไม่ได้หวังอะไรนะคะ ระออยิ้มและซ่อนความรู้สึกปิติเอาไว้ บุษยาและระออไปถึงรีสอร์ท ระออเป็นคนเช่าบ้านพักใกล้ๆที่พักของหล่อนให้กับบุษยา และบอกบุษยาว่าเปสวัยไม่อยู่ ดูเหมือนจะพาอาจิมาไปกราบใครที่คุ้มเจ้าเมืองเหนืออะไรทำนองนั้น บุตรอยากจะรู้นะคะเจอบุตรเข้าจะทำหน้าแบบไหน เธอพูดยิ้มยิ้ม คุณเปสวัยก็คงจะดีใจนะสิคะ <laughs> แต่ใหญ่นั่นพี่ว่าคงจะโกรธดีไม่ดีหนีกลับกรุงเทพไปก่อน ระออพูดกั้วหัวเราะ บุษยายิ้มกว้าง ให้จริงเถอะค่ะ บุตรอย่าให้พลาดละกัน มือฉันบุตรแล้วนะคะ เรื่องพลาดไม่มีวัน บุษยาพูดเสียงจองหองและนั่นทำให้คนฟัง มินเมรอนในใจ โอ้อวดอย่างนี้เองเปสวัยถึงได้ไปแต่งงานกับคนอื่น ยังไงก็ตาม หล่อนเองต้องการประโยชน์บางอย่างจากบุษยา ไม่มีผลประโยชน์ มีหรือหล่อนจะช่วยจริงจังแบบนี้ พี่เชื่อว่าบุตรไม่พลาดแน่นอน ปากปาใสน้ำใจเชือดคอคือวิสัยของระออโดยแท้จริงนั่นเอง ค่ะ บุตรจะไม่พลาดเป็นหนที่สองแน่ในเมื่อบุตรมีผู้ช่วยเหลือที่ดีอย่างพี่ระออนี่คะ บุษยาฉลาดเอาใจทำไมหล่อนจะอ่านระออไม่ออก คนเราคบกันมานานปี ย่อมจะรู้กันบ้างในด้านนิสัยใจคอของอีกฝ่าย ทุกคนดีใจมากเลยนะจ๊ะที่รู้ว่าคุณเปสวัยแต่งงานกับหนู เจ้าเรือนแก้วพูดอ่อนโยนเธอสวมชุดไทยเมืองเหนือที่ดูสวยงามสง่าภูมิฐานบริเวณรอบๆคุ้มปลูกเต็มไปด้วยไม้นานาพันธุ์ ทั้งไม้ดอกและใบ ที่มีการดูแลอย่างดีอีก ทั้งสวนสมุนไพรอีกต่างหาก คนเราแต่งงานกันแล้วควรจะรู้จักรักษาถนอมน้ำใจกันละกัน หนักนิดเบาหน่อยต้องมีคำอภัยให้กันละกันนะจ๊ะ เจ้าเรือนแก้วให้สติและอวยพรอีกครั้ง ก่อนจะเรียกหาของรับไหว้ของสองหนุ่มสาว อาจิมาคานเข้าไปกราบรับ กิริยาของหล่อนดูงดงามเรียบร้อย ที่เจ้าชื่นชม และเอ่ยปากกับเปสวัย เขาช่างโชคดี มีรสนิยมไม่น้อยในการเลือกสตรีที่มาเป็นภรรยา ตอนที่คุณหญิงประทุมวันส่งข่าวมา ป้าน่ะดีใจไม่น้อยเลยนะ เข้าใจว่าคุณไปคว้าเอาผู้หญิงคนไหนมาไม่รู้ มาตกแต่งเป็นภรรยา เจ้าเรือนแก้วติดจะผงผางตรงไปตรงมา อันเป็นนิสัยที่ทุกคนรู้จักกันไปทั่ว ออกจากคุ้มเจ้าเรือนแก้ว เปสวัยเหลือบมองภรรยาแวบหนึ่ง เจ้าโปรดปรานคุณไม่น้อยเลยนะ หล่อนไม่ตอบ และนั่นทำให้เขารู้สึกเคืองไม่น้อยเหมือนกัน โทรศัพท์มือถือดังขึ้น หล่อนช่วยรับโทรศัพท์มือถือของเปสวัย ฮัลโหล คุณเองเหรอเนี่ย นี่ฉันบุษยานะ ขอสายคุณเปสวัยหน่อย ได้ค่ะ หล่อนมองไปยังเปสวัย เขาชำเลืองมองแวบเดียว คุณบุษยาจะคุยด้วยค่ะ หล่อนยื่นโทรศัพท์มือถือให้ เขารับและจอดรถ ชิดเส้นทางที่ผ่านไป คุณเปนี่บุตรเองนะคะ มีอะไรหรือเปล่า เขาเปิดประตูลงไปพูดคุยกับหล่อนตามลำพัง อาจิมานั่งรอในรถเงียบๆ ตอนนี้บุตรพักที่รีสอร์ทปทุมวันนะคะ อะไรนะ คุณไม่ได้ทำงานหรือไง แหม ใจคอจะให้บุตรมีกำลังใจทำงานที่ไหนคะ ในเวลาที่คุณเป็นฝ่ายหนี พาแม่เมียแต่งของคุณไปดื่มน้ำผึ้งพระจันทร์นะคะ ยังไงรีบกลับมานะคะ บุตรคิดถึง หล่อนปิดเครื่องก่อน ไม่ยอมให้เขาได้ตอบรับ หรือกล่าวปฏิเสธอะไรออกไป เขาถอนหายใจ บุษยาอยู่ที่รีสอร์ท เธอคงจะคิดถึงคุณมั้งคะ คุณคิดยังไง เปสวัยถามเมื่อเคลื่อนรถออกไปช้าๆ ฉันต้องอาละวาดและไล่ล่าแม่ผู้หญิงที่ยังตามตื้อและตอแยสามีตัวเอง ในรูปแบบเมียหลวงขี้หึงและห่วงใช่ไหมคะ ทำได้หรือไง เขาปลายเสียงย่อ แววตากระด้าง แววตาหล่อนเปล่งประกายเรืองโรจน์ มันก็ไม่แน่ ไม่ว่าโบราณหรือสมัยไหน คุณไม่ควรจะลืมนะคะ สุภาษิตของหญิง เสียทองเท่าหัว ไม่ยอมเสียผัวให้ใคร แต่มันก็ไม่แน่ หากอีกฝ่ายเอาเงินทองมาแลก จะขายผัวหรือไง หล่อนเหยียดปากนิดนึง กึ่งยิ้มกึ่งบึ้ง มีผัวไว้ขายก็ไม่เร็วนะคะ ได้ผล คำตอบของหล่อน เขาเร่งความเร็วของรถ และพูดตบท้าย หล่อนคงจะได้ขายผัวหรอกนะ บุษยาปาดเข้ามาถึงรถเลยทีเดียว เขาถอนใจ หันไปมอง ทว่าอาจิมาไม่สนใจหล่อนเดินไปทางหนึ่ง ในขณะที่บุษยากอดและเขย่งปลายเท้าจุมพิษปลายคางของเปสวัย บุตรคิดถึงนะคะคิดถึงมากมาก บุตร เขาถอนใจและหนักใจไม่น้อย บุษยาตามมาได้ยังไงกัน หล่อนรู้จักใครกันแน่ เข้ามาที่นี่ ในเมื่อหลายคนล้วนเข้าใจ เขาจะพาอาจมาไปดื่มน้ำผึ้งพระจันทร์ในต่างประเทศ เขาคิดถึงระออ เป็นไปได้ไหมนะ ผู้หญิงคนนั้นเป็นคนส่งข่าว เขากับอาจิมามาพักที่นี่ ถามไปก็ไม่มีประโยชน์ บุตรเช่าเรือนพักอยู่ทางโน้นนะคะแหมใครจะคิดนะคะว่ารีสอร์ทเนี้ยเป็นของคุณแม่คุณ ลงชื่อพักแล้วนะคะ บุตรจึงรู้และเจอพี่ระออ เธอบอกว่าคุณพาผู้หญิงคนนั้นมาที่นี่ ผู้หญิงคนนั้นชื่ออาจิมา ค่ะรู้ บุษยาประชดและกอดแขนบอกหล่อนคิดถึงเขามากไม่มีสมาธิทำงานก็เลยขอลาพักผ่อน และต้องกลับไปให้ทันในวันจันทร์ ยังไงพาบุตรไปชมสวนรีสอร์ทด้วยนะคะ คนเดียวมันเคว้งยังไงไม่รู้ หล่อนชอเราะ บุตร เปสวัยพูดไม่ออก บุษยาไม่ยอมให้เขาออกห่างไปไหนหล่อนตามติดเขาเหมือนเงาตามตัว ไม่แยแส ว่าใครจะว่ายังไง ทุเรศจริงๆนิตยาไม่พอใจหล่อนมองภาพที่เปสวัยและบุษยาไปไหนมาไหนด้วยกันด้วยความรู้สึกไม่พอใจ และหึงแทนผู้หญิงที่ดูสงบเฉยไม่สนใจด้วยซ้ำ สามีมาดื่มน้ำผึ้งพระจันทร์จะไปไหนมาไหนกับผู้หญิงนางอื่นหรือไม่ยังไงกัน คุณอาจิมาเธอไม่ได้รักคุณเปหรือไงนะ นิตยาปารบกับพันรบสามีที่เพิ่งกลับมาจากข้างนอก เขามองภรรยา พูดอะไร ก็แม่บุษยาไงคะรบอีออกกับคุณเปจนหน้าหมั่นไส้ ในขณะที่เมียแต่งตัวจริงดูจะไม่แยแสว่าใครจะเป็นจะตายใครจะเป็นชู้กับใครนะคะ ผมว่าคุณอย่าไปยุ่งเรื่องของพวกเขาดีกว่านะเล็ก แต่ถ้าคุณหญิงท่านรู้จะโกรธเอานะคะ มันเรื่องส่วนตัวของคุณเปสวัยนะ เราไปก้าวก่ายเรื่องของนายมันจะยุ่งผมว่าคุณอยู่เฉยๆดีกว่า คุณอัจจิมาเธอก็ไม่ได้สนใจคนอื่นไปใส่ใจแทนเธอจะได้อะไรขึ้นมา ได้ความสะใจไงคะ ไม่เอานะเชื่อผมเถอะ คุณเปเองก็คงไม่ชอบ อีกอย่างผู้หญิงคนนั้นกับคุณเปสวายใครก็รู้ ว่ามีอะไรกันมาก่อน นี่คุณจะบอกหรือคะรบ ว่าคุณอัดเธอมาทีหลัง แล้วก็มาแย่งคุณเปไปจากยายบุตรนั่น ผมไม่ได้ว่าอย่างนั้นสักหน่อยนี่นะคุณเองคิดไปเอง โอเคนะ ผมหิวจะแย่แล้ว ไงไปหาอะไรกินก่อนดีกว่า ว่าแต่คุณ เชิญคุณเถอะเล็กจะไปพบคุณอัดเธอ ไปยุให้รำตำให้รั่วหรือไงไม่เอาหน้า แต่ถ้าคุณหญิงท่านรู้ดีไม่ดีท่านจะเคืองถึงเราไม่ช่วยปกป้องสะใภ้ของท่านให้พ้นจากพิษภัยจากแม่บุษยาหยีนั่นนะคะ เล็ก คุณไม่ต้องยุ่งเล็กจัดการเองรับรองแม่นั่นเตลิดกลับกรุงเทพไม่ทันแน่นอน คุณเปอาจจะไม่พอใจ ก็ให้มันรู้ไปสิคะหรือว่า นิตยาตาคุณเมื่อมองสามี ผู้ชายเหมือนกันไปหมดค่ะ ชอบระริกระริกกับผู้หญิงทั้งที่มีเมียแล้วนะลบ เหลวไหลหน้าผมไปหาอะไรกินก่อนดีกว่า สามีตัดบทออกไปจากออฟฟิศทันทีเขาไหวตัวเมื่ออาจิมามาหยุดทักทาย คุณอาจจะไปไหนล่ะครับ คุณเล็กอยู่ไหมคะ อยู่ครับข้างใน พูดถึงคุณตะกี้นี่เอง บอกจะแวะไปดูคุณ คุณอาจต้องการอะไรบ้างจะให้เด็กนำไปให้ พันลบพูดถึงเรื่องที่ภรรยาเอ่ยถึงบางอย่างเท่านั้น ก่อนจะขอตัวไปยังห้องอาหาร เขาแวะห้องครัว สั่งคนปรุงอาหารจานพิเศษ จากนั้นก็เข้าไปนั่งรอและดื่มเครื่องดื่มที่พนักงานเสิร์ฟยกมาเสิร์ฟให้ เมื่อพบว่าเปสวัยกำลังดื่มอยู่กับผู้หญิงคนนั้นท่าทางของพวกเขาทำให้พันลบชักจะเห็นชอบด้วยกับภรรยา เปสวัยไม่ควรกระทำที่เรียกว่า ทำร้ายเมียแต่ง ที่เขาเป็นฝ่ายพามาดื่มน้ำผึ้งพระจันทร์ จะรักหรือไม่รักอย่างนี้มันทำร้ายกันเกินไป มีหน้าเมียของเขาซึ่งปกติไม่แยแสเรื่องส่วนตัวของใคร กลับนั่งไม่ติด เสมือนที่นั่งลุกเป็นไฟขึ้นมาเฉียบพลัน คุณอาจจะยอมไม่ได้นะคะ พวกเขารักกันนะคะ เมื่อก่อนอาจจะใช่นะคะแต่ตอนนี้คุณเปเธอแต่งงานกับคุณแล้ว ใครๆเขาก็รู้นะคะ งานนี้คุณเปสวัยเธอพาคุณอาจมาที่นี่ด้วยเหตุผลอะไร หนุ่มสาวที่เพิ่งผ่านการแต่งงานมาใหม่ๆไปไหนด้วยกันตามลำพังอย่างนี้ ชาวบ้านไม่ประสาอะไรก็พอจะเข้าใจ แต่ยายบุตรนั่น ไม่รู้ว่าใครปากสว่างส่งข่าวไปบอกนะคะคุณเปสวัยเองก็เหลือเกิน จะเอายังไงกันแน่ ยังไงก็ปล่อยไปเถอะค่ะ อาจขอตัวนะคะคุณเล็ก อย่าได้บอกให้คุณป้าเธอรู้ คุณบุษยาตามมาไม่อย่างนั้น จะเดือดร้อนใช่ไหมคะ ดีเลยล่ะค่ะให้ร้อนใจไปบ้าง คุณเปก็ร้ายนะคะ หรือว่าคุณเปน่ะจะนัดแนะให้มา นิตยาเผลอพูดออกไปแล้วก็อยากจะตบปากตัวเองเหมือนกัน อาจิมาไม่ออกความเห็นอะไร หล่อนคุยกับนิตยาพักเดียวก็กลับไป บอกบางทีจะแวะไปพบเพื่อนในตัวเมืองเชียงใหม่ จะบอกให้คุณเปสวัยเธอรู้ไหมคะ นิตยาถามเสียงห่วงใยและเข้าใจอาจิมาคงจะเจ็บปวดและอยากจะหนีภาพบาดตาบาดใจนั่นเอง ไม่ต้องหรอกค่ะ อาจจะรีบกลับมานะคะ ให้รถตู้ไปส่งนะคะหรือจะขับรถไปเอง ไปรถตู้ก็ได้ค่ะ ขากลับอาจคงจะให้เพื่อนมาส่ง ได้ค่ะงั้นเด็กจะให้คนรถขับรถไปส่ง จะรอรับกลับมาก็ได้ เพื่อนคุณอาจจะได้ไม่ต้องเสียเวลามาส่ง ขอบคุณค่ะ ตกลงจะไม่ให้บอกคุณเปใช่ไหมคะ อาจจะโทรบอกเขาเองนะคะ ก็ได้ค่ะ นิตยาคนไปตามคนขับรถตู้รับส่งแขกของรีสอร์ทมาพบและบอกให้ไปส่งอาจิมาที่ในเมือง ถ้าหากคุณอาจให้รอก็รอนะโชติ ครับผม อีกฝ่ายรับคำอาจิมามีกระเป๋าไปด้วยหล่อนบรรจุเสื้อผ้าลงไปด้วย โชติไม่รู้ว่าอาจิมาจะไปค้างคืน แต่เมื่อเห็นกระเป๋าก็พอจะนึกออก เขาเองก็เห็นเช่นคนอื่นเห็น เมื่อผู้หญิงที่ชื่ออาจิมามาถึง ดูเหมือนเปสไวจะทอดทิ้งเมียแต่ง ที่เพิ่งผ่านการสมรสมาหมาดๆอาจิมา คนที่วิ่งลงมาจากบันไดที่ทอดสู่ชั้นบนอุทานเสียงตื่นเต้นและหัวเราะเมื่อลงมาสวมกอดเพื่อนรักของหล่อน ไปยังไงมายังไงกันยะนี่หล่อน ได้ยินว่าแต่งงานทำไมไม่บอกฮะ หรือว่าหล่อนท้องจึงรีบรีบแต่ง ก่อนที่ท้องจะโยออกให้ประชากรโลกได้เห็นยะ บ้าน่า ว่าแต่สามีหล่อนล่ะ ไปสอนหนังสือที่มอชอคืนนี้มีงานพิเศษคงจะไม่กลับ หรือไม่ก็ ล่วงเที่ยงคืนแล้วล่ะ ก็เลยไม่ได้เจอกันอีก ก็พักหลายวันสิว่าแต่ทำไมมาคนเดียวสามีเธอละอัด แววตาของอาจิมาเปลี่ยนไป เขาพักที่รีสอร์ทปทุมวัน ของคุณหญิงปทุมวันใช่ก็นั่นแหละคุณแม่ของคุณเปสวัย ผู้ชายที่เธอแต่งงานด้วยไม่ใช่คุณพินัยหรือไง เปล่า ถูกบังคับใช่ไหมล่ะ ใช่ พอดีคุณแม่มีหนี้สินเยอะ คุณหญิงปทุมวันท่านช่วยเหลือ โดยมีเงื่อนไขเธอต้องแต่งงานกับลูกชายของท่านในขณะที่เขาเองก็คงจะมีใครสักคน อย่างที่เธอมีคนรักคือคุณพินัยหรือเปล่าล่ะอาจ เธอเดาได้ตรงความจริง เธอมาหาฉันก็เพราะว่าผู้หญิงคนนั้นตามมาด้วยใช่ไหมล่ะ ดวงพรพูดตรงความเป็นจริงทุกประการและนั่นทำให้สีหน้าของอาจิมา เผือดซีดลงไปเล็กน้อย ทำไมเธอไม่ต่อสู้ล่ะก็ตัดสินใจแต่งงานกับเขาแล้วแบบนั้นอ่ะอะ เป็นฉันนะตั้งป้อมสู้ตายเลยล่ะ มันเรื่องอะไรล่ะเขาแต่งงานกับเราแล้วเขาต้องเป็นของเราสิ ได้แต่ร่างกายเขาไม่ได้จิตใจเขาจะมีประโยชน์อะไร ก็เธอเองไม่ได้รักเขาเหมือนกันนี่นะจะไปแคร์อะไรล่ะ บางอย่างก็ต้องแคร์นะดวงพร แคร์ให้เสียเวลานะสิ งั้นไปกับฉันจะไปช่วยเธอขจัดแม่นั่นออกไปซะ อย่าดีกว่านะ ไปก็ไม่มีประโยชน์ จะบอกว่าหนีดีกว่าอย่างนั้นสิโง่จริงเชียว ทำอย่างนั้นก็เท่ากับเปิดโอกาสให้สองคนนั้นสบายไปเลย แมวไม่อยู่หนูระเริงไง เขารักกันนะ จะรักหรือไม่รักมันไม่สำคัญหรอกนะ ยังไงเขาก็ได้ชื่อว่าเป็นสามีเราแล้ว หรือว่าเธอเองเปิดโอกาสให้พวกเขาและจะได้ฉวยโอกาสอย่า ดวงพร อย่างที่คิดจริงๆเธอเองน่ะแหละร้ายนักเชียว ดวงพรถอนหายใจ ใช่เจตนาของฉัน อาจิมาพูดเสียงเบาหวิว ดวงพรหัวเราะก่อนจะบอกยังไงก็ดีเหมือนกัน จะได้ค้างและเที่ยวให้สนุกไปเลย ว่าแต่เขารู้หรือเปล่าเธอมาพบฉัน ดวงพรถามในขณะที่ชงกาแฟให้เพื่อนและตนเองเปล่าแต่มีคนรู้ ก็คงจะไปบอกเขาแล้วมั้ง ไม่รู้สิว่าคุณเล็กจะไปบอกเขาหรือเปล่า คุณเล็กใครอีกล่ะ ผู้จัดการรีสอร์ทญาติห่างๆของเขาที่เขาวางใจได้ไงล่ะ อาจิมาพูดเบาๆหล่อนไม่แน่ใจเหมือนกัน เปสวัยจะรู้หรือยัง ว่าหล่อนไม่ได้อยู่ที่รีสอร์ท